คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับเป็นกระแสความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนสุรินทร์นะครับออกมาส่งเสียงผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ตามพื้นที่ต่างๆนะครับบอกว่ามีความต้องการที่อยากจะทวงคืนปราสาทตาควายคืนครับเพราะว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่ารู้สึกได้ว่าภายหลังการลงนามสันติภาพ ระหว่างไทยกับเขมรที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เป็นสักขีพยานนะครับแล้วต่างฝ่ายก็กำลังถอนอาวุธถอนกำลังออกจากพื้นที่ นั่นก็หมายความว่าเราได้สูญเสียปราสาทตาควายให้กับเขมรไปแล้วใช่หรือไม่นะครับก็เลยทำให้คนในพื้นที่รู้สึกไม่พอใจนะครับตอนนี้กำลังออกมาส่งเสียงว่าจะรวมตัวกันเพื่อไปทวงคืนปราสาทตาควาย ด้วยตนเองครับโอ้โหนะเรื่องใหญ่นะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลอย่างเข้มงวดโดยกองทัพนะครับสถานการณ์ก็มีการสอบถามจากอินฟลูเอนเซอร์ในพื้นที่นะครับได้ทำการคล้ายๆกับทำโพลทำซาวเสียงนะครับก็เลยพบว่าไม่ได้มีเฉพาะชาวจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นคนในพื้นที่ใกล้เคียงหรือคนไทยเป็นจำนวนมากต่างก็รู้สึกไม่พอใจที่เราไปลงนามสันติภาพกับเขมรแล้วสุดท้ายมันทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียปราสาทตาควายนะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่บอกต่อแชร์ต่อออกไปอย่างกว้างขวางนะครับเพราะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะครับว่าจะออกมา ชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงตรงนี้ให้กับประชาชนได้รับทราบแบบไหนแล้วเราจะสามารถทวงคืนปราสาทตาควายเนี่ยกลับคืนมาได้หรือไม่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะคนในพื้นที่ที่ผ่านมาเขาเคยเข้าไปเที่ยวเข้าไปกราบไหว้เข้าไปทำกิจกรรมต่างๆบนพื้นที่ปราสาทตาควายแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปพวกเขาขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะกลายเป็นของเขมรก็เลยเป็นกระแสเรียกร้องของประชาชนกำลังจุดติดแล้วก็กำลังลุกลามบานปลายไปอย่างรวดเร็วแล้วครับ หากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนทีมข่าว EasyYukhon ทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัดและรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด สีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคนนะครับชุดละ295 บาทนะครับน้ำหนัก400 กรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับนั่นก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือไม่ก็ Normal ยุคนได้นะครับชุดละ 295 บาทนะครับ ถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับ ความอร่อยอันดับแรกก่อน มันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัว ซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเอง ข้อที่ 2 หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆ เพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำ แต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับ ผมทำกับพรรคพวกผมเอง เพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับ เรากินกันมาแล้วหลายปี เพราะว่า เรานัดสังสรรค์กัน กินข้าวกัน เราก็จะ ทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกัน หนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับ เนื้อแดดเดียวทอด ชุดละ 295 ผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดี เพราะว่ากินเองไง กินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา เราก็จะทำออกมาให้ดี เพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อย เราทำเองเราก็จะเลือกของดี แล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไง ถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับ ถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไร จนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลย เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอด เป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับ ชอบมาก นะครับ และที่สำคัญเราใส่ ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับ ซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญา ในการทำของลงไปก็คือ ทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบ แล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้ เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยม นะเหมือนกับที่ยุคนกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับ วันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะ